ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ในแปลงนี้นะคะก็จะทำการผสมดินหมักดินเตรียมดินไว้ปลูกบวบหอมนะคะ ก็ได้เตรียมแกลบเก่านะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะมาไว้เนาะ เพื่อที่จะผสมคลุกเคล้าดินเก่าที่อยู่ในแปลงนี้ค่ะ เคยปลูกแตงกวามาก่อนนะคะ แล้วเราก็ รื้อออกนะคะทำการพรวนดินตากดินฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไว้แล้วค่ะ ก็จะปลูกบวบหอมนะคะ ให้เขาเลื้อยขึ้น ค้างเก่าของปีที่แล้วอะค่ะ ค่ะก็นำปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบนะคะมาใส่ในแปลงนะคะโรยหน้าเนาะแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องหมักไม่ต้องอะไรนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกเราก็ทำการหมักมาแล้วนะคะ แล้วก็แกลบก็เป็นแกลบเก่านะคะ ที่เรารดน้ำทิ้งไว้เป็นเดือนๆแล้วนะคะ ก็สามารถผสมแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะ เราผสมดินในแปลงนี้เสร็จก็จะทำการหยอดเมล็ดเลยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยคอกที่เรานำมาผสมนี้นะคะ ก็เป็นปุ๋ยที่เย็นแล้วค่ะ ส่วนแกลบนะคะก็เก่าแล้วนะคะ พืชก็สามารถดึงไนโตรเจนหรือว่าสารอาหารต่างๆไปใช้ได้เลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเมล็ดที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีน้ำเต้าแล้วก็บวบหอมเนาะส่วนน้ำเต้าเรายังไม่ได้ปลูกนะคะ ในแปลงนี้เนาะแปลงนี้ก็จะปลูกเฉพาะ บวบหอมอย่างเดียวอะค่ะ อันนี้ก็เป็นบวบหอมนะคะที่ หยอดเมล็ดลงไปในแปลงนะคะ ตอนนี้ต้น เมล็ดไหนที่งอกก่อนนะคะ ก็ เลื้อยนะคะ แล้วก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ อันนี้เราต้องหาแผ่นซีดีนะคะมา แขวนไว้เนาะไม่งั้น กระรอกนะคะเนี่ยมากัดกินไปแล้วนะคะ2ยอดเนาะตรงนู้นอีกยอดนึงอะค่ะ ยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะเขาชอบเนาะ ก็ต้อง ป้องกันนะคะ อาจจะ ไม่ได้ 100% นะคะนู่น อยู่ใต้ต้นมะรุมนู่นนะคะกระรอก ค่ะนี่ก็เป็นน้ำหมักมูลวัวนะคะ แล้วก็สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราใส่กระบะใหญ่นี้นะคะ ไว้รดพืชผักในสวนพร้อมกันทีเดียวนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยได้เห็นตอนบำรุงหรือว่าใส่ปุ๋ยนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ กระบะก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากับกระบะสีดำนะคะ แต่ก็ จะสูงกว่ากระบะสีดำอะค่ะ ในนี้นะคะก็ใส่ น้ำหมักมูลวัวไป1ถังนะคะ1ถังสีประมาณ 18-20 ลิตรนะคะ แล้วก็ สังเคราะห์แสงนะคะ ครึ่งขวดหรือว่า1ขวดก็ได้ค่ะ แล้วก็ จะนำไปรด พืชผักในสวนนะคะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ใช้แค่น้ำหมักที่เราทำเองนะคะ ยังไม่ได้ซื้อปุ๋ยอะไรมาใส่มาบำรุงเพิ่มเนาะ ตอนนี้ปุ๋ยคอกก็หมดอะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะรดด้วยน้ำหมักนะคะ ก็จะทำการพรวนดินในแปลงนะคะ รอบ โคนต้นนะคะ แล้วค่อยนำน้ำหมักมาลดนะคะ ตอนนี้ใบและยอดนะคะ กำลังเยอะค่ะ เพราะว่าเรา ป้องกันกระรอกด้วยแผ่นซีดีนะคะ ค่อนข้างได้ผลนะคะ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เราก็ถ่ายตอนเกือบเที่ยงนะคะ นี่ กำลังเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ก็ มีออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่า ดอกตัวผู้ไม่มีผสมเกสรนะคะ มองไม่ค่อยเห็นนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ดอกตัวเมียนะคะ บานเมื่อวานเนาะ แต่ไม่มี ดอกตัวผู้นะคะ ไปผสมก็น่าจะไม่ติดนะคะ ต้องรอดอก ตัวผู้นะคะ ดอกตัวผู้ยังไม่บานนะคะ เสียดายเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นผลผลิตบวบหอมนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะติดผลช้าไปหน่อยนะคะ ก็เนื่องด้วยฝนตกเยอะฝนตกแรงนะคะ ก็ เลยให้ผลผลิตช้านะคะ แล้วก็ช่วงแรกๆดอกตัวผู้ไม่มีผสมเกสรนะคะ เราก็เลยรอดอกชุดใหม่เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบวบหอมลูกอ่อนนะคะ ต้องห่อถุงไว้ไม่งั้นก็กระรอกจะมากัดกินนะคะ อันนี้ก็น่าจะตัดได้นะคะ วันนี้เนาะบวบหอมลูกยาวๆนะคะ ลูกสวยน่ากินน่าผัดนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกนะคะ วันนี้ก็ตัดไปทั้งหมด2ลูกนะคะ ผลผลิตรอบแรกของเราค่ะ ก็ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่ไป2รอบนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกไป2รอบเช่นกันค่ะ